สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Machines วันนี้เราจะพาไปชมรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Kubota ที่หลายคนรอคอย และถือว่าเป็นหนึ่งในรถไถที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเกษตรกรไทยในปี 2026 นั่นก็คือ Kubota MU4501 รุ่นปี 2026 เมื่อพูดถึงชื่อ Kubota ทุกคนก็คงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพราะนี่คือหนึ่งในแบรนด์เครื่องจักรกลการเกษตรที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย ด้วยชื่อเสียงด้านคุณภาพความทนทานและการบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ รุ่น MU4501 ที่อัปเกรดใหม่ในปี 2026 จึงเป็นเหมือนการสานต่อความสำเร็จเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่เหนือกว่าเดิม เรามาเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน Kubota MU4501 รุ่นใหม่มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและดุดัน เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงมากขึ้น มาพร้อมสีใหม่ที่ดูสะอาดตาและหรูหรา ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมช่วยเพิ่มการมองเห็นแม้ในเวลากลางคืน หรือพื้นที่ที่มีแสงน้อย ทำให้การทำงานปลอดภัยและสะดวกมากยิ่งขึ้น เข้าสู่ห้องโดยสาร Kubota ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ขับอย่างแท้จริง เบาะนั่งที่นุ่มและปรับได้ตามสรีระช่วยลดความเมื่อยล้า หน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่เข้าใจง่าย แสดงข้อมูลสำคัญของเครื่องยนต์และระบบต่างๆ อย่างครบถ้วน เช่นระดับน้ำมันรอบเครื่องยนต์และอุณหภูมิการทำงานแผงควบคุมทุกอย่างถูกจัดวางให้ใช้งานสะดวก แม้ผู้ที่เพิ่งเริ่มขับก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ หัวใจหลักของ Kubota MU4501 ปี 2026 อยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลกำลัง 45 แรงม้าที่มอบแรงบิดสูงและสม่ำเสมอเหมาะกับงานเกษตรทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนหรือลากพ่วงเครื่องยนต์ยังถูกออกแบบให้เผาไหม้สมบูรณ์มากขึ้น จึงประหยัดน้ำมันกว่าเดิมและลดการปล่อยควันดำ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งถือว่าตอบโจทย์ทั้งเกษตรกรและมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสากล ระบบเกียร์ของรุ่นนี้ก็ได้รับการพัฒนาใหม่ ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ สามารถเลือกสปีดได้ตามความเหมาะสมกับงานจริง ช่วยให้การทำงานต่อเนื่องไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะใช้งานในพื้นที่ราบพื้นที่ลาดชัน หรือพื้นที่ที่ดินเหนียวระบบขับเคลื่อนของ Kubota MU4501 ก็ยังทำงานได้อย่างมั่นคงและทรงพลัง ในด้านระบบไฮดรอลิก Kubota MU4501 รุ่นปี 2026 ถูกออกแบบให้แข็งแรงและตอบสนองได้อย่างแม่นยำ สามารถรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลาย เช่นผาลอไถเครื่องพรวนเครื่องหยอดเมล็ดหรือแม้แต่รถพ่วงทำให้เกษตรกรสามารถใช้รถเพียงคันเดียวทำงานได้หลายรูปแบบ เรียกได้ว่าคุ้มค่าและครบเครื่อง อีกหนึ่งจุดเด่นคือความทนทานโครงสร้างแชสซีและช่วงล่างถูกเสริมให้แข็งแรงขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่รองรับการทำงานหนักได้ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในสภาพดินโคลน น้ำท่วมขังหรือดินทรายรถคันนี้ก็ยังคงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เรื่องความปลอดภัย Kubota ไม่เคยมองข้ามรถแทรกเตอร์ MU4501 ปี 2026 มาพร้อมระบบเบรกที่ทรงพลังไฟส่องสว่างรอบคันเพื่อความปลอดภัยในเวลากลางคืน โครงสร้างห้องโดยสารที่แข็งแรง และระบบเซ็นเซอร์ที่ช่วยตรวจจับความผิดปกติ เช่นความร้อนสูงเกินไปหรือแรงดันน้ำมันเครื่องผิดปกติ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับขี่ทำงานได้อย่างมั่นใจตลอดเวลา การบำรุงรักษาก็ง่ายขึ้นกว่าเดิม จุดตรวจเช็คและเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ ถูกออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย เกษตรกรสามารถดูแลรถได้ด้วยตัวเองในเบื้องต้น อีกทั้งยังมีศูนย์บริการและอะไหล่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ทำให้มั่นใจได้ว่าการใช้งานในระยะยาวจะได้รับการดูแลอย่างดี หากถามว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใครคำตอบก็คือเหมาะกับเกษตรกรไทยทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายย่อยที่ต้องการรถแทรกเตอร์คู่ใจสักคันไว้ช่วยงานในไร่ หรือเกษตรกรรายใหญ่ที่ต้องการเครื่องจักรที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ Kubota MU4501 ปี 2026 สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด สรุปแล้ว Kubota MU4501 รุ่นปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแรง ประสิทธิภาพเทคโนโลยีสมัยใหม่ความปลอดภัยและความคุ้มค่าไว้ในรถคันเดียว ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเกษตรกรไทยในปีนี้เลยก็ว่าได้ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Royal Machines ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆและข่าวสารอัปเดตจากวงการเกษตรกรรม ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ